ผมขอถามก่อนที่จะมีกระทู้ถามจากท่านผู้มีเกียรติในห้องนี้นะครับ ขอถามทบวงก่อนดีกว่าอาจารย์ทองอินทร์ครับ
ครับครับ
ทำไปทำไมระบบใหม่ทำให้มันยุ่งไปทำไมมีคนเขาบอกว่าระบบเก่ามันก็ทำกันมาตั้งหลายสิบปีผมเองก็สอนระบบเก่า และอยู่ดีๆทบวงมาทำให้มันยุ่งทำไม
ในระบบเก่าเนี่ยนะฮะในระบบเก่าสอบครั้งเดียวใช่ไหมฮะแล้วก็เอาคะแนนสอบเนี่ยนะร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้การที่ดำเนินการอย่างนี้มันทำให้การเรียนการสอนในโรงเรียนมัธยมเนี่ยนะฮะก็มุ่งแต่จะเตรียมคนสำหรับสอบเข้ามหาวิทยาลัยง่ายๆแล้วก็ตัวเด็กนักเรียนของเราอะนะฮะ
อืม
ก็จะมุ่งแต่วิชาที่จะไปสอบหมายก็ว่าจะดูหนังสือเฉพาะวิชาที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็เลยลืมพัฒนาการด้านอื่นเนี่ยฮะซึ่งเป็นวัตถุสำคัญของการศึกษาเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือจะต้องให้มีการเจริญเติบโตทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมอะไรเนี่ยนะฮะมันก็ลืมไปหมดในส่วนนี้คือไปมัวแต่เตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยง่ายๆเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ก่อให้เกิด การศึกษาซึ่งมีผลไปกระทบถึงโรงเรียนมัธยมโรงเรียนมัธยมก็นะฮะไม่สามารถดำเนินการเรียนการสอนได้เพราะว่าเด็กเนี่ยมัวแต่ แต่ดูหนังสือที่จะสอบนะฮะอันนี้คือคือเหตุในเบื้องต้นนะฮะที่ทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงนะฮะสอบสองหน
ถ้ารู้ว่าไม่ดีแล้วทำไมทำมาตั้งนาน
แม้กระทู้อันนี้ยากกันนะ <laughs> ก็พยายามที่จะเปลี่ยนนะฮะแล้วก็เปลี่ยนปีที่แล้วนี่ก็ยังไม่ได้ก็ทราบอยู่แล้วว่าง่ายๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คิดกันที่จะปรับเปลี่ยนมานานนะครับว่าจะหาวิธีแบบใหม่เนี่ยทำยังไงถึงจะดีที่สุดเนี่ยนะฮะก็ไปถึงบางอ้อตรงที่คิดว่าเออถ้าจะให้ดีที่สุดแล้วต้องไปเอาผลการเรียนมาใช้อันนี้คือที่มา
โอ้
ไปเอาผลการเรียนในโรงเรียนมัธยมมาใช้เป็นส่วนของการสอบสอบเข้ามหาวิทยาลัยการพิจารณาเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
นะฮะอันนี้คือหลักใหญ่นั่นนะฮะ
ครับขอถามกระทรวงศึกษาก่อน
ครับ
ทำให้มันยุ่งไปทำไมผู้ปกครองเขาก็บอกว่าระบบเก่าก็ใช้กันมาเป็นสิบสิบปีพ่อแม่ก็เคยแต่ผ่านระบบเก่ามาพอลูกดันเปลี่ยนแล้วทำไมต้องมาทำให้มันยุ่ง
ถ้าเรามองว่าระบบเก่าที่ว่าบอกว่าดีอยู่แล้วเนี่ยเราจะมองในแง่ของของกระบวนการวัดในวิชาของความเป็นคนเก่งถ้าเราศึกษาดีๆแล้วระบบเดิมเนี่ยครับเราคัดเลือกได้เฉพาะคนเก่งแต่เราจะไม่ได้คนดี
อืม
เพราะเราไปเลือกสอบวิชาที่เป็นวิชาการ และเด็กก็จะมุ่งเรียนแต่วิชานั้นไอ้ความเป็นคนนี่มันไม่ใช่อยู่ที่วิชาการนั้นเท่านั้น
อืม
มันอยู่ทั้งการออกกำลังกายเรื่องคุณธรรมจริยธรรมบ้านนี้เมืองนี้ที่มีปัญหาไม่ใช่เกิดจากคนโง่และคนจนนะครับ
อืม
เกิดจากคนเก่ง แต่เห็นแก่ตัว
อืมครับ
คนโง่โง่ จะจี้จะปล้นก็ได้ไม่เกินห้าร้อยหรอกครับ หนีไม่เกินสามซอยก็จับได้
อืม
จับได้สักไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็รับสารภาพติดคุกหัวโตเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่
ติดคุก อ๋อแต่คนเก่งแต่โกง
แต่ประเภทที่ เก่งๆแต่โกงนี่สิครับ ทีละร้อยสองร้อยล้าน สามพันล้านแล้วก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้โดยที่เราทำอะไรได้เพราะระบบการศึกษาของเรามุ่งไปที่คนเก่ง
อืมครับ
เราไม่คัดเอาคนดีมาด้วยเพราะฉะนั้นกระบวนการอันใหม่ผมเชื่อว่าจะได้ทั้งคนเก่งได้ทั้งคนดีเข้ามาเรียนในวิชาชีพต่างๆ
ท่านอธิการนะครับคิดอย่างไรครับในคำถามเดียวกันครับ
ที่จริงแล้วความพยายามที่จะปรับระบบเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วนะคะ ไม่งั้นจะมองไปว่าเอ๊ะก็ในเมื่อรู้ว่าเป็นอย่างนี้แล้วทำไมทำอย่างเดิมมาได้ตั้งนาน ความจริงแล้วระบบเดิมต้องมีส่วนดีอยู่บ้าง เพราะมิฉะนั้นแล้วก็คงจะทำไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนที่ดีของระบบ Entrance นี่ก็คือว่าประชาชนให้ความเชื่อถือศรัทธาว่าไม่มีระบบอภิสิทธิ์ เป็นเรื่องที่เรียกว่าตัดสินกันอย่างตรงไปตรงมา เนี่ยค่ะก็คือข้อข้อดีของระบบ เก่าที่ที่เรียกว่าระบบเก่านะคะ
ระบบเก่า
แล้วก็ ที่แน่ๆก็คือว่า ข้อสอบเนี่ยก็ระดมเอาคนเอาผู้ที่เชี่ยวชาญชำนาญการจากมหาวิทยาลัยต่างๆมาช่วยกันคิดมาช่วยกันออก ตรงนี้ประประชาชนให้ความเชื่อถือนะคะว่ายุติธรรม
อืม
ในส่วนของมหาวิทยาลัยก็ดีตรงที่ว่าแต่ละมหาวิทยาลัยไม่ต้องไปจัดการเอง
อืม
เรามาร่วมกันทำเพราะฉะนั้นก็จะเกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นข้อก็ดีนะคะแต่ที่ที่ดิฉันอยากจะขอเรียนนิดนึงว่าที่เรียกว่าระบบเก่าระบบใหม่เนี่ย ความจริงที่ปรับไปเป็นสิ่งที่เรียกว่าระบบใหม่เนี่ยก็ยังไม่ถึง ขั้น
ใหม่จริง
ใหม่ที่เราอยากจะเห็นด้วยซ้ำไปค่ะ
โอ้ ค่อยเป็นค่อยไปทีละนิด
ที่จริงแล้วก็เพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้นเองอะนะคะ
อืม
ก้าวแรกก็คือการนำเอาผลการเรียนเฉลี่ยในโรงเรียนมาคิดแต่ก็ยังคิดน้อยมาก
ครับ
ดิฉันก็ยังเชื่อว่าเราพูดคุยกันไปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วตรงนี้เพียงเป็นเพียงแค่ เขาเรียกระยะของการปรับเปลี่ยนเท่านั้นเองนะคะ
ก้าวแรกอาจารย์บอกว่าก้าวแรกก็แสดงว่านักเรียนผู้นี้ก็หนูตะเภาดิก้าวแรก
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หนูตะเภาแน่นอนก้าวแรกก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ข้อสอบที่สอบจาก การสอบ Entrance เนี่ยไม่ตัดเป็นตัดตายเสียร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยข้อสอบสอบแค่ห้าหกวิชา ต่างกันนิดหน่อยก็ก็ตัดเป็นตัดตายคราวนี้เนี่ย เอามาจากที่เราทำมาตั้งสามปีเนี่ยเอามาตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยนะคะ
โอ้ครับครับ
นะคะแต่ว่าก็ยังน้อยเกินไปสำหรับ สิ่งที่เขาได้ทำมาตั้งสามปีนะคะ
ครับ